สวัสดีครับ เรื่องราวของผม ต้องย้อนไปสมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น อยู่ในช่วงอยากรู้อยากลอง ซึ่งประสบการณ์ในครั้งนั้น เกิดขึ้นที่วงพนันแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา ที่ผมเพิ่งเคยไปแค่ครั้งเดียว โดยที่ผมไม่รู้เลยว่า ในคืนวันนั้น ผมจะได้พบเจอกับเรื่องหลอน จนต้องจดจำมาถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น ผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบการพนัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และไม่ใช่เรื่องดีนะครับ แต่ด้วยความจน ทำให้ผมไม่มีความคิด ไม่มีทางเลือกมาก ได้แต่พยายามหาเงินทางลัด เพื่อมาเลี้ยงชีวิตของตัวเอง สิ่งที่ผมชอบเล่นในตอนนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการพนันที่เล่นง่าย นั่นก็คือการพนันฟุตบอล แต่เมื่อเวลาผ่านไป จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมเริ่มเสียมากขึ้น ผมเลยเริ่มศึกษาการพนันชนิดใหม่ๆ ที่ต้องใช้ฝีมือมากกว่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น หลังจากที่ผมเรียนรู้จากนานาที่สนิทกัน ทำให้ผมได้รับรู้ว่าที่บริเวณกลางทุ่งนา ที่กลางวันเงียบสงบ กลับเป็นบ่อนในตอนกลางคืน ที่มีการเล่นพนันกันแบบลับๆ แม้จะมีสมาชิกอยู่แค่ไม่กี่คน แต่จำนวนเงินที่หมุนเวียน ที่เกิดขึ้นในวงนั้นๆ ก็มีมากพอสมควร และด้วยความที่น้าคนนั้นเป็นคนในชุมชน และเห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็รู้ว่าผมไม่มีพิษมีภัย น้าก็เลยแนะนำให้ผมเข้าไปเล่นที่วงนั้น แล้วก็บอกให้ผมบอกชื่อของน้าไป จะลองเข้าไปเล่นไหม ถ้าอยากลองเล่นก็ไปดู ไปลองเรียนรู้ บอกชื่อน้าไป ถ้างงตรงไหน เดี๋ยวให้คนในวงช่วยสอน แต่อย่าเล่นจนหมดเนื้อหมดตัวล่ะ ขอบคุณครับนะ เดี๋ยวผมลองไปดู อยากลองเล่นดูเหมือนกัน ทำให้หลังจากวันนั้น เมื่อถึงวันที่ผมว่าง ไม่ต้องช่วยพ่อกับแม่ทำงาน ผมเลยแอบออกจากบ้านไป ในช่วงเวลากลางคืน และหลังจากนั้น เมื่อไปถึง ผมก็พบว่าวงไพ่วงนั้น มีแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ อายุประมาณ 3-50 แต่ก็โชคดีที่ว่า มีคนที่ผมรู้จักอยู่ประมาณ 2-3 คน ทำให้เมื่อผมแนะนำตัว เขาเลยบอกให้ผมเข้าไปนั่งเล่นด้วยกัน ในคืนนั้น หลังจากที่นั่งลงในวง แล้วก็เล่นกับพวกเขาไป ซึ่งทุกอย่างดูปกติ มีแต่ความสนุกสนาน แม้จะเป็นวงที่เล่นการพนัน แต่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เฮ้ย ไอ้โบ้ มึงอยู่หรือเปล่า มึงออกมาคุยกับกูหน่อย ถ้ามึงไม่อยากมีปัญหา แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเล่นกันตามปกติ ผมก็กลับเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งซ้อนกันมาสองคน ได้ขับเข้ามาในวง แล้วก็เรียกหาคนชื่อโบ และสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง อายุไม่น่าจะเกิน40ลุกจากวงไพ่ขึ้นไป แบบที่ผมมองไม่ทัน ว่าเขาลุกไปจากตรงไหน แล้วก็ไปคุยกับทั้งสองคนนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทุกคนยังนั่งเล่นกันต่อ ไม่มีใครสนใจอะไร จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ผมก็เห็นเหมือนกับว่า ทั้งคนที่ชื่อโบกับผู้ชายทั้งสองคนนั้น น่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัว กูถามมึงครั้งสุดท้าย มึงจะยอมหรือไม่ยอม ถ้ามึงไม่ยอม กูจะยิงให้หมดวงเลย เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมผงะเลยครับ ผมคิดว่ามันไม่ปกติ และเมื่อหันไป ผมก็ได้เห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งนั้น ชักปืนขึ้นมาจากกางเกง จ่อไปที่ตัวของคนชื่อโบ ก่อนที่ผมจะได้ยินว่าคนชื่อโบท้าบอกให้ยิง บอกให้ยิงได้เลย ยังไงที่พวกมึงมา ก็ตั้งใจมายิงพวกกูอยู่แล้ว ได้ดิ เดี๋ยวกูจัดให้ และเพียงเท่านั้นเลยครับ หลังจากที่ผมได้ยิน เขายืนเถียงกันอยู่ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นมันตามมาด้วยเสียงปืน ดังขึ้นประมาณ10 กว่านัด แบบที่ผมไม่รู้เลยว่ากระสุนพุ่งไปโดนใครบ้าง ทุกคนวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง รวมทั้งตัวของผมเอง ก็วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเช่นกัน ผมมารู้ตัวอีกที ตอนที่พบว่าตัวเองวิ่งหนีเข้ามาในป่าประมาณ 200-300 เมตร แล้วก็ได้พบว่าผมวิ่งหนีมาทางเดียวกับพี่โบ ซึ่งก็คือคนที่ลุกขึ้นไปเคลียร์ทำให้หลังจากนั้นพวกเราทั้งสองคนเลยนั่งแอบอยู่ด้านหลังจอมปลวก ในตอนนั้นผมพยายามสำรวจตัวเอง พี่โบก็สำรวจตัวเองเช่นกัน แล้วก็โชคดีที่ว่าพวกเราทั้งสองคนปลอดภัย ไม่มีใครถูกยิง และไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งนั้น นอกจากรอยฟกช้ำที่วิ่งผ่านป่าเข้ามา พวกเรานั่งแอบอยู่แบบนั้นครับ พยายามอยู่ให้เงียบที่สุด จนเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อทุกอย่างสงบลง พวกเราเลยพูดคุยกัน ก่อนที่พี่โบจะเล่าให้ผมฟังว่า คนพวกนั้นมันเป็นหมาตำรวจ มันเข้ามารับใช้นาย นายให้มันมาเก็บเงิน อันที่จริงแล้ว เขาให้มันไปแล้ว แต่ทว่าคนพวกนั้นมันกลับโกงตำรวจ ไม่เอาเงินไปส่ง จนเมื่อตำรวจทวง มันก็เลยไม่มีให้ เลยเข้ามาหาพี่โบ เพื่อจะขอเงินอีกรอบหนึ่ง เมื่อได้ฟังแบบนั้น ผมคิดเลยครับ ว่าวงการนี้ถ้าไม่มีเส้นสาย หรือไม่แข็งแกร่งจริงๆ ก็น่าจะอยู่ยาก แล้วผมก็กะว่า ผมจะพอแล้ว ผมไม่อยากตาย แล้วก็จะไม่เข้ามาอีก หลังจากคุยกันในตอนนั้น เมื่อเวลาผ่านไป เป็นเวลาที่ค่อนข้างนาน ที่ผมพยายามแอบดู พยายามมองออกไปข้างนอกตลอด แล้วผมก็พบว่าเหตุการณ์น่าจะใกล้สงบ เพราะไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงฝีเท้า หรือเสียงพูดคุยอะไรทั้งนั้น ทำให้ในตอนนั้น ผมหันกลับมาหาพี่โบ เพื่อจะถามว่า พวกเราจะออกไปตอนไหน จะออกไปเมื่อไหร่กันดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผมจะเห็นพี่โบ เอามือกุมท้องของตัวเอง พยายามกดแผลตัวเอง ที่มีเลือดไหลออกมา ใช่แล้วครับ พี่โบแกถูกยิง และทันทีที่เห็นแบบนั้น ก็ทำให้ผมตกใจ เพราะผมเพิ่งรู้ว่าพี่โบแกถูกยิง แล้วก็อดทนมาตลอด ซึ่งจากที่เห็นตอนนั้น ผมเลยถามกับแกว่า แกยังไหวหรือไม่ ซึ่งแกก็บอกว่าไหว ผมเลยบอกให้เอามือกด ให้กดให้แน่นที่สุด พยายามห้ามเลือด แล้วก็อดทนเอาไว้ แต่เมื่อรอไปเรื่อยๆในตอนนั้น ผมก็กลับเห็นว่าพี่โบเริ่มนิ่งแล้วครับ อาการของแกทรุดลงเรื่อยๆ เหมือนกับแกเริ่มไม่ไหวแล้ว เพราะร่างกายเสียเลือดมาก ทำให้ผมคิดเลยว่า ถ้าหากรอต่อไป รอให้เหตุการณ์สงบ พี่โบคงไม่ไหว คงจะต้องตายอยู่ตรงนี้ ผมไม่รู้จะทำยังไง จะออกไปก็กลัว แต่ก็ตัดสินใจว่า ยังไงก็ต้องออกไป ต้องลองเสี่ยงดู ไม่เช่นนั้นอาจจะมีคนตาย ผมเลยเอาพระที่คอ ยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็ขอให้รอด ขอให้ผมหนีพ้นออกไป ก่อนจะหันไปบอกกับพี่โบว่า ให้อดทนหน่อย เดี๋ยวผมจะพาขี่หลัง พาออกไปโรงพยาบาลข้างนอกเอง แต่เมื่อพาขี่หลังตอนนั้น มันก็เหมือนกับว่า พี่โบน่าจะเกาะไม่ไหวแล้ว เพราะแกเริ่มหมดสติ ผมเลยอุ้มแกพาดบ่า เอาหัวไปข้างหลัง เอามือกอดขาเอาไว้ เหมือนกับอุ้มหมอนข้าง คือผมรู้แหละครับว่า การที่อุ้มท่านั้น อาจจะทำให้แกเสียเลือดมาก หรือทรมานมากกว่าเดิม แต่ผมไม่มีทางเลือก แล้วก็ไม่รู้ต้องทำยังไงจริงๆ ซึ่งหลังจากที่ผมอุ้มท่านั้น เมื่อขยับจนได้ที่ ผมเลยพยายามกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมา จนเวลาไม่นาน ผมก็กลับมาถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้ข้างนอก ก่อนจะพยายามพาพี่โบ้ซ้อนท้าย บอกให้แกเกาะ แต่ก็เป็นความจริงที่ว่า แกไม่มีสติแล้ว ผมเลยต้องพยายามจับ แล้วก็ให้แกพิงหลังออกมา เป้าหมายของผมในตอนนั้น คือไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ผมเลยพยายามรีบขับไป แต่ก็ทุลักทุเล ขับไปด้วยความยากลำบาก เพราะอีกมือต้องคอยจับ ระวังไม่ให้แกตกลงไป จนเมื่อขับไปเรื่อยๆผมก็พบว่าผมเห็นแสงสว่าง ส่องมาจากทางด้านหลัง มีรถบรรทุกอ้อยคันหนึ่ง ขับตามมาแบบไกลๆ ก่อนจะเปิดไฟสูง สาดมาที่ผม แล้วก็ปิดเปิดอยู่แบบนั้น เมื่อเห็นแบบนั้น ผมเลยชะลอครับ เพื่อให้เขาขับเข้ามาใกล้ๆ จะได้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล แต่ก็ปรากฏว่า เมื่อผมเริ่มชะลอรถ มันก็กลับกลายเป็นว่า รถบรรทุกอ้อยคันนั้น ก็ค่อยๆชะลอตาม แล้วก็ไม่ขับแซงขึ้นมา ผมไม่รู้แล้วครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น จะช่วยไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร ผมเลยพยายามพึ่งตัวเอง ขับรถไปให้เร็วที่สุด เพื่อไปที่โรงพยาบาล จนในคืนนั้น หลังจากที่ขับมาอย่างทุลักทุเล ผมก็มาถึงโรงพยาบาล และเมื่อขับเข้าไปถึง ผมเลยรีบไปจอดหน้าห้องฉุกเฉิน ก่อนจะบีบแตรให้เจ้าหน้าที่ออกมา และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ออกมา ผมก็ตะโกนเลยครับ บอกว่ามีผู้ป่วยฉุกเฉิน มีคนถูกยิง หมดสติอยู่หลังรถมอเตอร์ไซค์ของผม ทำให้ในตอนนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ก็เลยเข็นเตียงออกมา และทันทีที่มาถึง ผมเลยรีบลงจากรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็แบกพี่โบขึ้นไปวางเอาไว้บนเตียง เอาเฮ้ย น้อง น้องทำอะไร น้องทำอะไรเนี่ย และเพียงเท่านั้นเลยครับ หลังจากที่ผมแบกพี่โบขึ้นไปนอนบนเตียง ทั้งเจ้าหน้าที่เวรเปล ทั้งพยาบาล ทั้งญาติผู้ป่วยคนอื่นๆ ที่นั่งกันอยู่ตรงนั้น ต่างก็ร้องกรี๊ด แล้วก็ผงะถอยหลังกันหมด และหลังจากนั้น สิ่งที่เขาถามก็คือว่า เขาถามว่าผมเอาอะไรมา ไปเอาสิ่งนี้มาจากไหน แล้วทำไมถึงพามาในสภาพแบบนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมงงเลยครับ รู้สึกงงมากจริงๆ ก่อนที่จะพยายามตั้งสติ แล้วก็พบว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ที่ผมแบกมาโรงพยาบาลนั้น นั่นก็คือศพของพี่โบ ที่ตายมานานมากแล้ว ร่างของแกแห้งดำ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มีลักษณะเป็นรูที่ท้อง เหมือนกับถูกยิง แต่ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อคืน ผมช็อกเลยครับ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความจริงก็คือศพที่ผมแบกออกมาจากป่า ทุกคนก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไปทำอะไรมา แล้วไปเอาศพมาจากไหน ทำให้ในตอนนั้น ผมเลยเล่าให้เขาฟัง ว่าผมไปทำอะไรมา ผมไปเล่นการพนันที่ไหน แล้วไปเจอศพนี้ได้อย่างไร ซึ่งทุกคนที่ยืนฟัง ทั้งคนไข้ในห้องฉุกเฉิน ทั้งคนที่มาเยี่ยมญาติต่างๆ ต่างก็มายืนฟัง แล้วก็แตกตื่นกันหมด หลังจากนั้นอีกไม่นาน ซึ่งผมคิดว่าพยาบาลน่าจะแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยเข้ามากัน ซึ่งสิ่งแรกที่ตำรวจถามครับ เขาได้ถามกับผมว่า ผมไปเอาศพมาจากไหน เขาหามาตั้งนานแล้ว แต่ไม่ว่าหาอย่างไร พวกเขาก็หาไม่เจอ ในตอนนั้น เขาเลยพาผมเข้าไปในห้อง ก่อนจะให้ผมเล่าทุกอย่างให้ฟัง ผมเลยต้องเล่าซ้ำอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่เล่าจบ ทางตำรวจเขาก็บอกว่า น้องรู้ไหม ว่าไอ้โบ้มันตายมาตั้งหลายเดือนแล้ว แต่เขาหาศพไม่เจอ ส่วนเรื่องหมาตำรวจ เขายอมรับว่ามีจริง แต่ตำรวจคนนั้นโดนให้ออกไปแล้ว ส่วนหมาตำรวจทั้งสองคนก็ยิงตัวตาย หลังจากที่ยิงไอ้โบ้ไม่กี่วัน จากเรื่องทั้งหมด ตอนนั้นเลยกลายเป็นว่า ทั้งพี่โบ้ที่หนีไปกับผม แล้วพบว่าถูกยิง ทั้งคนอีกสองคน ที่พี่โบเรียกว่าหมาตำรวจ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเคลียร์ มาพยายามไถเงิน แล้วก็ยิงปืนเป็น10 นัด ยิงใส่คนในวงไพ่ทั้งวง ทั้งสองคนนั้นก็ไม่ใช่คน แต่เป็นผีเช่นกันทำให้หลังจากนั้น ผมสงสัยมากเลยครับ ว่าแล้วคนในวงไพ่ใช่คนหรือเปล่า แล้วถูกยิงด้วยหรือไม่ แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากวันนั้น เมื่อผมไปถาม ก็กลับกลายเป็นว่า คนในวงไพ่ทุกคนงง ว่าในวันนั้น ผมเห็นอะไร ถึงทำให้ลุกขึ้นยืน แล้วก็วิ่งหนีไปแบบนั้น สิ่งที่พวกเขาบอกก็คือ ในคืนวันนั้น อยู่ๆเขาก็เห็นว่าผมลุกขึ้นยืนแบบงงๆ แล้วก็เรียกชื่อคนตาย ก่อนจะหันหลัง แล้วก็วิ่งหนีหายไปทำให้ในวันนั้น พวกเขาทั้งตกใจ ทั้งกลัวผี ทั้งกลัวว่าผมเป็นสายตำรวจ เลยรีบแยกย้าย แล้วก็เลิกเล่นกันในวันนั้น สรุปก็คือ มีเพียงแค่ผมคนเดียว ที่เห็นเรื่องราวทั้งหมด แล้วเรื่องที่ผมเห็นนั้น มันก็เคยเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน แล้วเขาก็เล่าให้ฟังอีกว่า ในคืนวันนั้น พวกเขาถูกยิงจริงๆ แต่มีพี่โบ้คนเดียวที่โดน แล้วก็วิ่งหนีหายไป และเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ผมเจอมา แม้จะเป็นเรื่องสั้นๆ แต่ผมก็อยากนำมาถ่ายทอด ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกัน และผมก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน รับฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ